สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมก็มาเลาะหายิงปลาแถวบ้านเนาะ ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะ เลาะตามคลอง ตามซอกตามซอยแถวบ้านนี่นะครับ แถวบางกะพ้อเนาะ น่าจะรู้จักกันดีเนาะ ก็ นี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มากับคู่ใจ ลำใหม่ครับผม <laughs> อยู่ทั้งลำครับ มาลุ้นมาติดตามชมกันครับว่าจะหมานไหม มีเวลาแค่ สองสามชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวสามโมงก็ต้องไปรับลูกชายครับผม ไปครับผม ปลาอะไรขึ้นน้ำ โอ้โหปลานิลเพียบเลย โอ้ยไซส์ใหญ่ๆน่าจะมีนะ โอ้ยปลานิลเป็นฝูงเลยนะ โอ้ย เลือกไซส์ใหญ่ๆไปทอด มันเป็นฝูงเลย อื้อหือตัวไหนตัวใหญ่แล้วครับนี่ โดนหรือเปล่า เป็นฝูงขนาดนี้ยิงไม่โดนอีก อย่าบอกไม่โดนนะ ไม่โดน ปลานิลเป็นฝูงยังไม่โดนเลยตัวตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่ ทันไหม ทันไหม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็มี โอ้ว่ายเป็นฝูงเลย อื้อหือ
ไอ้พี่บอกว่า อยู่ไหนครับป่าตาน่ะ
ฮะ
ใช่อยู่ป่าตาน่ะ
ไม่ใช่ครับผม
พี่ไม่ใช่ เพราะไอ้น้องคนนั้นมันบอกให้ยางพี่ไว้
<laughs>
ยางพี่แม่งก็ขาด
อ๋อ
เออมีว่ามียางเก่าๆไหมมีมากี่เส้นอ่ะ
ไม่มีครับผมมาเส้นเดียว
อ๋อ
มาเลาะยิงเล่นๆไป พอมีคลิปลง <laughs> ไอ้คนนี้ดีดนี่หว่า ตัวนี้ใหญ่อยู่ โดนโดนรอบนี้โดน วิ่งแล้วสายวิ่งแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาโผล่ข้างหน้านี่ อุ้ยเนี่ยเนี่ยใกล้กิ่งไม้เลย เอ้า ติดอะไรเนี่ย สวยๆครับ ไปทอด เก็บเก็บเก็บปลาเกลือครับผม พอยิงตัวเล็กเสร็จใหญ่โผล่ เกลือเยอะไป เกือบลอดใต้ท้องเลย เมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ครับมา ขอยางผมนะผมมาแค่เส้นเดียวเนาะ ผมไม่ได้พกมาเยอะเนาะมาเลาะหายิงปลาแถวบ้านเนาะ ผมก็เจอประจำนะ <laughs> แบบเนี้ย <laughs> โอ้โห มาขอยางกันครับ <laughs> ผมก็มีคู่เดียวนี่แหละครับ <laughs> ว่าออกมายิงปลาแถวบ้านเนาะไม่ได้พกมาเยอะไม่ได้พกอะไรมามากมายพกลูกดอกมาดอกเดียวครับลูกดอกเงี้ยงเดียว ของนรัตคนหลังเขาครับผมนู่น ปลาลอยอ้าปากอยู่ <laughs> โอ้ไซส์ใหญ่ก็มี แต่เมื่อกี้ผมยิงไอ้ตัวนี้ไปไอ้ตัวใหญ่ โผล่ข้างหน้าผมเลยนะ ใส่ขาตั้งคู่ซะแล้ว ดูตัวใหญ่ มีไหม โอ้ยลุงลุง ลอยอยู่นู่นเกลือนเลย ดูตัวใหญ่ๆ โอ้ฝั่งนู้นก็ลอย ลอยอ้าปากบ๊บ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 อยู่โอ้โห เลือกไม่ถูก <laughs> เลือกไม่ถูกเลยจะยิงตัวไหน มาแล้วมาแล้ว ตัวนั้นใหญ่ดีอยู่ ตัวนั้นมีไซส์ ม็อก หงายท้องเลยโอ้ยยิงปลาเน่า โอ้โหลอยตายเลยครับ ปลาเกลือครับผม เก็บก่อนละช่วงนี้ <laughs> หาตัวยากอยู่ด้วยลมแรง <laughs> มาปลาเกลือโอ้โหดู ปลายังลอยอยู่เลย อันนี้เที่ยงแล้วนะครับเนี่ย ปลายังลอยอยู่เลยอะ นี่ได้อยู่ปลาเกลือ ไอ้สวย นี่ครับ เอาไปดูตัวนั้นตัวใหญ่ อยู่ใต้กิ่งไม้เลยนู่นนะ นี่ครับ ปลานิลบางกะพ้อครับผมเลาะหายิงแถวบ้านครับ พอได้ตัว แจ๋ว โอ้โหลอยบานเลย เดี๋ยวเดินเลาะดูครับผม น่าจะเจอตัวใหญ่นะโหตัวนู้นก็ตัวใหญ่นะ เนี่ย เดี๋ยวลองเดินเลาะดูโอ้มันลอย ลอยทั้งคลองละมั้งผมว่าเนี่ย เดินไปส่องส่องดูก่อน อาจจะมี ตัวที่ให้ยิงง่ายๆมากเลย อ่า <laughs> นึกว่าใคร ไปทางไหนมานะ
ไปดูบางกะพ้อไอ้เนี่ยทางทดในเนี่ยมันลอกคลอง
อ๋อ อ๋อทดในเนี่ยเหรอ
เออไปยิงปลาช่อน เมื่อวานได้แต่วันนี้ไปจับกุ้งมาเพิ่งจะกลับมาแม่งไม่ค่อยขึ้น
ได้ไหม อ๋อ ได้มั้งไหมมีแต้มไหม
ได้ไปตัวกลับบ้าน
ตัวใหญ่ไหม
ไอ้โดป๊อก
มาดูปลานะ
วันนั้นได้อยู่เมื่อวานเนี่ยได้อยู่
โอ้
เมื่อวานได้ไปห้าตัวมั้งสี่โลอ่ะ
อุ้ย ปลาช่อนแล้วนะ
เออ
โอ้
เนี่ย
เงียบวันนี้ มีแต่ปลานิลน้อยลอยเต็มเลย
เออตัวเล็ก
ลองยิงดูพอได้ทอด <laughs> พอได้คลิปด้วยแหละผม ตัวนั้นก็มีไซส์นะ จัดไปครับพอได้ทอดแหละถ้ายิงโดนนะ อืมน็อกอีกแล้วโอ้โห โอ้โหกลางกระบาลอุ้ยไซส์มีไซส์ นึกว่าตัวเล็กมีไซส์อยู่ ได้ทอดได้ทอด อ่ามีไซส์อยู่ครับ นี่แหละไซส์นี้แหละ ได้ทอด นี่ครับผม ทอดกรอบๆราด พริกน้ำปลาเนาะกินกับพริกน้ำปลานี่ อร่อยเลยครับแจ๋วครับ เมื่อกี้เห็นลอยเต็มเลยไปไหนแล้ว ดูดูว่ายไปดูแล้ว อือหือกลางกระบาล โอ้โห อ๋อโดนนะครับโดนนะสายวิ่งไปแล้ว อ๋อ ไซส์ไม่ใหญ่ก็เก็บ ปลาเกลือครับผม ยิงน็อกทุกตัว ตัวนู้นแลดูเหมือนจะใหญ่นะ ลองเดินเลาะๆดูก่อนเนาะ เผื่อจะเจอของใหญ่ๆอะเนาะ โดนเหรอ เดี๋ยวบอกว่ายิงโดน ไม่โดน โอ้ยเนี่ยตัวใหญ่อยู่นี่ ว่าปลานิล โอ้ยเป็นฝูงเลย เลือกตัวใหญ่ๆดีกว่า ไม่มีตัวใหญ่เลย มันเป็นฝูงแล้วไล่กัดกันอยู่ข้างล่าง มีตัวใหญ่อยู่มีตัวใหญ่อยู่ โอ้โหลอยเต็มเลยปลานิล อืมนั่นก็ลอย ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ตัวนู้นแลดูอ้วนๆมาหน่อย ลองดู อืมอุ้ยข้ามหัว <laughs> อุ้ยยางแรงไป ยางแรงมากนะครับ ข้ามหัวไปเลย แรงมากเลยยาง ยอมรับ ไหวยางแรงที่ อืม อืมเพียบเลย อืมลอยเพียบเลย อืม ไซส์ทอดกรอบแล้วกัน ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ อืม เต็มเต็ม ชะโด ชะโดป๊อก เอาไว้กัด ปลานิลตายหมดครับ ต้องเอาออกพูดแรงดีด้วยตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กแต่แรงดี ต้องกำจัดครับผม มาดูหน้าตามันมาได้ยังไงคลองอย่างนี้ โอ้โหไม่บล็อกแล้วเนี่ย เนี่ย ชะโดครับมายังไงคลองขนาดนี้ โอ้โห ถ้าทิ้งไว้นี่ปลานิลหายหมดครับ คลองอย่างนี้ โอเคครับเก็บนะครับผม คิดจะหลบเหรอโอ้โหปูน ปูนก็ลองดู นี่กำลังจะหนีโดนครับ กำลังจะเลื้อยหนีเลย ฝั่งนี้ตัวใหญ่กว่ามั้งเนี่ย ออกอะ ปลาช่อนป๊อก กำลังจะหนีก็โดนครับโอ้โหกลางกระบาล โอ้ย เข้าปาก จะหลุดแล้ว <laughs> จะหลุดแล้ว เฮ้ยอย่าหลุดนะ ช่อนแดดเดียว มานี่ เฮ้ย โอ้ยชันมาด้วย เอาไง โอ้ย เหลือ โอ้โหแสบมากเอออย่าหลุดนะ จะไปไหน ขึ้นยังไงคราวนี้ โอ้ย ดักหน้ามันครับ เข้าปาก นี่ครับปลาช่อน ช่อนป๊อกได้สวยครับ เก็บครับผม
เอาครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแล้วเนาะ มาสรุปผลงานกันครับ ก็ได้ปลานิลสี่ตัวเนาะไซส์ สามนิ้วสี่นิ้วเนาะ แล้วก็ชะโดป๊อกตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับ แล้วปลาช่อน ป๊อกตัวหนึ่ง นี่แหละครับ เวลาน้อยครับผม สองชั่วโมง พอมีคลิปให้ชมกันครับผม